วันนี้ดิฉันก็จะมาเต้นบนต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวปีนต้นไม้ก่อนนะคะ
เธอเป็นคนโรแมนติก เวลาว่างเธอแอโรบิก ชอบเรียนวิทย์ชอบเรียนฟิสิกส์อังกฤษคณิตฮินดูอาหรับิก เธอเรียนจบที่เทคนิค ชอบดำน้ำที่แปซิฟิก ชอบดูหนังแนวอีโรติก กิกซาดิกมีน้องชื่อว่าประสิทธิ์ โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สวยสุดแล้วในปาตาพีมากกว่าคนทั่วไป จะมองมุมซ้ายมุมซ้ายมุมไหนใจใจไกลกว่านะคะ มาโอ้ Love you ต้อง never lie You make me cry You are sunshine Love you รัก never die You make me smile You make me cry
บ๊ายบายกูกลัวบ๊ายบาย